สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท monzyshop ดอท คอม นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว VStarCam รุ่นที่อัดได้ สี่ วันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนการใช้งานนะครับ เริ่มแรกนะครับให้ต่ออะแดปเตอร์ที่เราให้มานะครับ ต่อเข้ากับส่วนของไฟบ้านเรานะฮะ แล้วก็มาเสียบกับตรงตูดของกล้องนะครับ ก็คือจุดนี้ปึ๊บเข้าไป เรากล้องบูตขึ้นมานะครับ เราก็ใช้สายแลนที่ต่อกับเราเตอร์ของบ้านนะ ต้องมีเราเตอร์ที่บ้านนะฮะ ก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ไฟจะติดขึ้นมาเนี่ยครับ จะมีไฟติดขึ้นมาที่ข้างหลัง ต่อไปให้เรามาดูที่กับแอปพลิเคชันที่ใช้นะครับ เข้าไปที่ App Store อันนี้มีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ มีหมดนะครับ search search คำว่า i สี่ นี่ครับ ไอ โฟร์ จะขึ้นเป็นรูปตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้ install ไว้แล้วนะครับ เวลาการใช้งานเราก็เข้าไปที่โปรแกรมของเขา ตอนนี้เราได้อยู่ในโปรแกรมนะครับ ต่อไปผมจะ add กล้องเข้าในส่วนของโปรแกรมก่อนนะฮะ กดที่คำว่า add camera ครับ แล้วกดที่ manual add camera เสร็จแล้วกดคำว่า คิว อาร์ code scan นะครับ วันนี้เขาจะให้สแกนบาร์โค้ดละ ให้ไปที่ใต้ใต้กล้องนะฮะ มันจะมีให้สแกนอยู่แล้วก็สแกนไปเลย ดูนะฮะบรึ๊บนี่ครับ พอได้อย่างนี้แล้ว password default ของตัว pnp จะเป็น แปดหก ตัวนะครับ ให้ใส่ แปดหก ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เสร็จแล้วกดคำว่า return แล้วกดคำว่าโอเคนะครับ ตามนี้เลย มันจะเขียนว่า successfully นะครับ แล้วคราวนี้คำว่า camera จะเขียน มันจะขึ้นว่าคำว่าออนไลน์แล้ว พอขึ้นคำว่าออนไลน์เราก็สามารถกดดูได้เลย ผมจะกดดูฮะ อันนี้กล้องสามารถแพนหมุนได้ สามร้อยห้าสิบ องศาเลยครับ นี้ผมจะหมุนให้ดูนะ เราแค่กดเลื่อนหมุนมันก็จะหมุนตามเลย นี่ฮะ อันนี้มาติดตั้งที่ร้านของลูกค้านะครับ ก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ สามารถดูได้หมดเลยครับเนี่ยฮะสามารถติดหมุนได้ตลอดเลยแล้วก็ถ่ายไว้ ส่วนเราจะสามารถถ่ายส่วนของถ่ายภาพได้นะครับ ภาพนิ่ง มันก็จะเซฟลงในส่วนของเครื่อง วิดีโอสามารถถ่ายได้ แล้วก็การตั้งค่าอย่างอื่นนะฮะ ก็จะมีส่วนของเข้ามาในส่วนของการตั้ง Wi-Fi ผมจะสอนตั้ง Wi-Fi เลยนะฮะ ก็คือเข้าไปในส่วนของลูกเฟืองนะครับ มันจะมีเขียนว่า Wi-Fi setting นะฮะ กดคลิกเข้าไป Wi-Fi setting แล้วก็ให้ search ส่วนของ Wi-Fi ผมจะหาส่วนของ Wi-Fi ก่อน ผมจะเซตค่า Wi-Fi แป๊บนึงนะฮะ ก็คือ ใส่ password ผมขอใส่ password นิดนึงนะฮะ ตอนนี้ผมได้ตั้งค่า Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ หลังจากเราตั้งเสร็จมันจะขึ้นคำว่าออนไลน์ แต่สังเกตว่าสายแลนผมยังเสียบอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสายแลนออก ต้องดูสถานะสถานะกล้องต้องยังต้องอัดอยู่นะฮะ เนี่ยครับ ผมได้ถอดส่วนของ ตัวสายแลนออกแล้วนะครับ ก็คือไม่มีสายแลน ตอนนี้สัญญาณผ่านส่วนของเราเตอร์ Wi-Fi อย่างเดียวเลย กล้องจะจะ restart ก่อนรอบหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะขึ้นคำว่าออนไลน์อีกทีหนึ่ง เนี่ยนะครับ ผมจะเปิดให้ดู นี่ตัวกล้องก็สามารถหมุนได้เนี่ยฮะ ผมว่าสั่งหมุนได้ปกติ เพราะว่ามันผ่านส่วนของ Wi-Fi ทั้งหมดแล้ว นะครับ ใช้งานไม่ยาก ต่อมาเดี๋ยวผมจะสอนในส่วนของ การใส่ Memory Card นะครับ คือตัวกล้องจะมีส่วนของ Memory Card อยู่ เราสามารถใส่แล้วให้กล้องบันทึกอัดลงในส่วนของ Memory Card ซึ่งรุ่นนี้สามารถอัดได้ถึง สี่ วันนะครับ ก่อนอื่นให้ถอดกล้องให้ถอดไฟออกก่อนนะครับ โอเค เอ่อหลังจากถอดถอดถอดปลั๊กออกแล้วให้เราใส่ Memory เข้าไป ตัวนี้สามารถใส่ได้ถึง หกสิบสี่ กิกนะฮะ นี่ใช้ของ Mem Kingston หกสิบสี่ กิก เป็นคลาสสิบนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้ ให้คว่ำหัวลงนะครับ ถ้าจะใส่กลับด้านจะยัดไม่เข้า แล้วก็เสียบเข้าไป ต่อไปผมให้ต่อไฟเข้าไปครับ แล้วก็รอ รอจนตัวกล้องเขาขึ้นคำว่าออนไลน์นะครับ รอแป๊บนึงเพราะว่าการเสียบ เสียบแล้ว ถอดเสียบใหม่มันต้องให้กล้องเขาเซตค่านิดนึงนะฮะ ต้องรอกล้องเขาหมุนนิดนึงครับ โอเค ขึ้นคำว่าออนไลน์แล้วนะครับ เนี่ยฮะ ก็คือสามารถดูได้แล้ว แต่ตอนนี้มันจะมีสถานะของ เอส ดี card เข้ามาด้วยนะครับ นี่ครับ คือ เอส ดี card สถานะ เราต้องเข้าไปเซตค่าของ เอส ดี card ก่อน โดยการเข้าไปที่ส่วนของรูปเฟือง แล้วก็เข้าไปที่ เอส ดี card setting อันเนี้ยมันจะให้ enable นะครับ ให้เรา format เอส ดี card ก่อนหนึ่งรอบเพื่อให้เป็นการตั้งค่าของตัวกล้องนะครับ กด sure to format กดโอเคนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปหน้านี้ได้เลย กลับไปหน้าแรก แล้วก็ลองดูสถานะของตัวกล้องดู นะฮะเขาจะ format ต้องรอกล้อง format การ์ดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วพอ format เสร็จ กล้องก็จะเริ่มบันทึกเข้า memory ทันที ครับผม อันนี้จะมีอีกส่วนหนึ่งในส่วนของการ ในตอนนี้เรารอให้กล้อง format อยู่ แล้วก็มาในส่วนของ การ operation ได้ ก็คือคลิกที่คำว่า operation นะครับ เราสามารถแอบดักฟังได้โดยการกดปุ่มนี้ ฮัลโหล นี่ฮะ มันจะเป็นการดักฟัง เพราะตัวกล้องจะมีไมค์อยู่ นี่ครับ เราสามารถพูดพูดตอบกลับได้ไปที่กล้อง ผมจะพูดไปที่กล้องฮะ กดนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ครับ เสียง เสียงว่าสามารถออกไปที่กล้องได้ ซึ่งเราสามารถติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่ตรงกล้องได้นะครับ โอเค ตอนนี้ Memory น่าจะ format เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่ เอส ดี card กัน นะครับ ตอนนี้สถานะของ เอส ดี card ขึ้นคำว่า เอส ดี card recording ก็แปลว่าตอนนี้ตัวกล้องได้เริ่มการบันทึกแล้วนะฮะ นี่ครับ เอส ดี card recording ก็คือตัวนี้หกสิบสี่กิก แต่มันใช้จริงประมาณ มันจะมีมาประมาณ ห้าสิบเก้ากิกะไบต์นะครับ ก็ตัวนี้บันทึกไปเลย สี่ วันครับ กว่าเขาจะวนทับอัตโนมัติ ตัวนี้ใช้งานเยี่ยมมากครับผม ถ้าเกิดมีข้อสงสัยไหนสามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท monzyshop ดอท คอม ขอบคุณมากครับ